สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเรื่องหัวน้ำหยดนะครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ย ทำเกษตรนะครับเป็นเกษตรกรวันหยุดเป็นเกษตรกรมือใหม่เนี่ยเขาอยากรู้ว่าระบบน้ำแบบไหนถูกสุดนะครับผมบอกเลยระบบหัวน้ำหยดถูกที่สุดนะครับ หัวน้ำหยดนี่ ต้นทุนต่อต่อไร่นะครับต่อไร่เนี่ย ตกอยู่แค่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นเทปน้ำหยดก็ตกแค่พันกว่าบาทเองนะครับถ้าเป็นเทปน้ำหยดแบบปลูกอ้อยปลูก มันปลูก อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้ครับ หัว ชดเชยแรงดัน หัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดันนะครับเป็นถุงอย่างเงี้ย เนี่ยถุงอย่างเงี้ยนะครับถุงอย่างเงี้ย หัวอย่างเงี้ยมีข้อดีนะครับมีข้อดีอ่าเยอะเยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของหัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดัน เดี๋ยวมาดู องค์ประกอบของมันก่อนนะครับในหัวมันเนี่ยมันจะมี สองชิ้นอย่างนี้นะครับสองชิ้นชิ้นแรกก็จะเป็นที่เสียบสายนะครับอย่างนี้ แล้วก็ อันหนึ่งก็จะเป็นแผ่นยางนะครับมันจะมีแผ่นยางอยู่แผ่นยางไดแฟรมมันเล็กๆเอาไว้ชดเชยแรงดันมันมันเป็นแผ่นยางเนี้ยนะครับเนี่ย อ่า แผ่นยางเล็กๆนะครับแล้วก็จะมี ฝั่งทางน้ำออกก็คือตัวนี้นะครับฝั่งทางน้ำออก ซึ่ง ถ้าเราพิจารณาสังเกตดูนะมันก็จะมีรูมีมีกลไกของมันนะครับ เหมือนให้น้ำเข้ามาด้านข้างถ้าน้ำแรงเกินไปก็จะไปปิดอุดรูอย่างนี้ครับมันจะเสมอกันทุกหัวอะไรเงี้ย จริงๆมันก็จะมีลายมี มีกลไกข้างในของมันเล็กๆนะเออผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะต้องซื้อไปลองเองนะครับ สำหรับหัวตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูกัน หัวละประมาณสองบาทนะครับ ที่ตลาดเนี่ยในห้างเนี่ยขายกันประมาณ หัวละสี่ถึงห้าบาทนะครับหัวแบบนี้หัวชดเชยแรงดันนะในห้างในอะไรครับ แต่ปกติเราเนี่ยมันจะขายอยู่ที่ประมาณร้อยตัวร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ถือว่าราคาส่งแล้วนะแต่วันเนี้ย เราจะมาโละนะครับ ไม่โละหรอกมันมีประมาณห้าพันหกพันหัวนะผมมีตัวนี้นะเอ่อที่ผมเอามาใช้เองนะผมขายขายหัวละบาทนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สองลิตร สี่ลิตรแล้วก็แปดลิตรนะครับวันนี้เราเอามา ให้ เอฟ ซี เราดูกันนะครับหัวละบาทนะครับเรามีอยู่ประมาณ ห้าพัน หัวมั้งที่ผมเหลือไว้ผมเอามาทำระบบน้ำในสวนกล้วยเรานะถุงละกระสอบละพันละพัน เนี่ยที่มีนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันดียังไงนะครับ หัวน้ำหยดเนี่ย เป็นระบบที่ ไม่ต้องใช้ปั๊มตัวใหญ่ก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ปั๊มตัวใหญ่ก็ได้นี่คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ สอง ถ้าไม่ใช้ปั๊มใช้เป็น gravity ก็ได้คือเป็นหอส่งน้ำ หรือเป็นฐาน ฐานวางแท้งน้ำนะครับก็ได้เหมือนกันอันนี้คือข้อดีเลยนะครับ สามคือ ท่อท่อที่เดินอ่ะใช้เดินอ่ะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ผมทำมาแล้วนะคือท่อเนี่ย เมน นิ้วครึ่งเมนสองนิ้วเนี่ยสบายเลยนะนะครับก็คือ ผมเคยทำแปลงหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพัน กว่าหัวนะครับ เจ็ดพัน กว่าหัวเนี่ย เจ็ดพัน หัวแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ประมาณสิบกว่าไร่ ใช้ปั๊มแค่ สองแรงม้าสามแรงม้านะครับก็เหลือเฟือแล้วนะครับเพราะว่า เจ็ดพัน หัวเนี่ย ให้พี่ๆคิดภาพตามว่าเป็นหัวละสองลิตรอย่างเงี้ยหัวละสองลิตรมันก็แค่หมื่นกว่าลิตรใช่ไหมครับ หมื่นสี่พัน ลิตร หมื่นสี่พัน ลิตรปั๊มปั๊มสองแรงม้ามันทำได้เกือบ สองหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับ อ่าสามแรงก็ ประมาณ สามหมื่น ลิตรอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันมันใช้ ใช้หัวประเภทนี้ได้ตั้ง เจ็ดพัน หัวหรือถ้าเราเอาไปใส่ต้นไม้หัวละต้นเนี่ยโอ้โหแปลงละ เจ็ดพัน ต้นนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ให้นึกภาพอย่างนั้นเลย นะครับมันมันใหญ่มากผมเคยเอาไปทำ อ่าต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยอ่า อินทผลัมนะครับ ต้นไผ่แล้วก็ไม้กระถางอื่นๆเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับคือทำมาเยอะแล้วแหละนะครับถึงกล้ามาพูด ลองเทสให้ดูนะครับ กรณีที่ กรณีการใช้งานเนี่ยผมก็ลองมาต่อดูนะ ผมก็ต่อเป็นอย่างเงี้ย เอาขวดน้ำธรรมดามานะก็ต่อเจาะต่อตรงใส่แล้วเราก็เอาหัวมาใส่นะครับเดี๋ยวเราก็เสียบอย่างนี้เลยนะ อันนี้หลักการกราวิตี้ธรรมดาแล้วนะแรงโน้มถ่วงโลกนะครับแล้วลองเอาแก้วน้ำมาวาง จะให้เห็นว่ามันหยดยังไงนะครับ สมมุติว่า มันมีน้ำอยู่สูงกว่าต่างกันแค่นิดเดียวเห็นไหมครับ ต่างกันแค่ แค่เมตรเดียวเนี่ยมันก็หยดละเห็นไหมครับหยดอย่างเงี้ย ไม่รู้มองมองเห็นไหมนะ อ่า มาช่วยจับแก้วหน่อยเร็ว จับแก้วเนี้ยไปวางใกล้ๆจอดิเอาไปตรงนี้ตรงนี้เนี่ยกล้องเห็นกล้องไหมอ่าเห็นน้ำหยดไหมครับเนี่ยเห็นน้ำหยดไหม เออ เดี๋ยวนะ มันต้องสูงประมาณสักสักสักนิดนึงนะครับนี่สูงนิดนึงอ่าถือว่าเห็นนะ นะ เห็นอยู่นะครับ โอเคเอามาใกล้ๆลูก เอามาคืน อันนี้คือหัวแปดลิตรนะครับหัวน้ำเงินนี่หัวแปดลิตร เรามาดูหัวสีเหลืองดูหัวสีเหลืองนะหัวสองลิตร นะครับ นี่ก็ไหลแล้วนะ เห็นไหมครับ ไหลแล้วนะ ฮะเอาหนูมาจับตรงนี้มา นี่จับหัวตรงเออ ให้ให้กล้องเห็นหน่อยเออเออมืออย่าบังนะเออจับมือเดียวก็พอจับมือเดียวก็พอเอออย่างเงี้ย นี่คือ นี่คือการหยดของมันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็ใส่หลายๆหัวหลักการของมันเนี่ยเราก็ใส่ต้นละ ที่ผมเคยใส่นะสิบสองหัวก็ใส่มานะครับเป็นวงกว้างเลย แล้วก็เอาท่อ แอล ดี พี อี อ่ะ ตัดมาระยะ อ่าสี่เมตรกว่าๆนะครับแล้วก็มาม้วนเป็นกลมๆนะแล้วก็ปัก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 หัวพวกนี้ลงไปอันนี้แก้วไม่ต้องยกตาม ปักหัวพวกนี้ลงไปในท่อนั้นน่ะประมาณสิบกว่าหัวสิบสองหัวนะครับ ก็ลดต้นอินทผลัมต้นอะไรเงี้ยได้นะครับ แต่นะครับ แต่ในกรณี ที่พี่ไปปลูกป่าไม่ได้ต้องการผลผลิตนะครับแนะนำว่า ใส่ต้นละหัวก็เหลือเฟือนะครับที่ผมทำเนี่ย ผมเอาไปปลูกป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไผ่ ปลูกพวกไม้พยุงยางนาอะไรเงี้ยครับช่วงหน้าแล้งอ่ะขอบคุณมากนะ เดี๋ยวจะเมื่อยมือ น้ำหยดแค่เนี้ยรู้ไหมครับว่าต้นไม้รอด แบบเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่าถ้าไม่โดนลมพัดตายก่อนนะหรือว่า ไอ สัตว์อะไรไปเหยียบนะควายเหยียบเป็ดแหบอะไรเงี้ยประมาณนี้นะที่ผม <laughs> ต้นไม้ตายส่วนมากห่านมันไปกินนะครับ ถ้าเราใช้น้ำหยดเนี่ยลดลงไปเนี่ย วันละสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณสักสี่ห้าลิตรเนี่ย ต้นไม้นี่โตดีมากเลยนะครับโตโตดีมากแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ ชนิดของต้นไม้แล้วก็ แล้วก็ อายุของมันด้วยนะครับสำหรับต้นกล้าเล็กๆก็สองลิตรห้าลิตรแปดลิตรก็เหลือเฟือแล้วนะครับวันละนิดวันละหน่อยแค่นี้ก็แฉะแล้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นต้นที่ ที่มันเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วพี่หวังหวังอยากได้ผลผลิตจากมันเนี่ยอันนั้นก็ต้องไปศึกษาดูว่า ต้นไม้มันต้องการกี่ลิตรต่อชั่วโมงเช่นร้อยลิตรใช่ไหมครับนึกนึกภาพถ้าพี่นึกนึกภาพตามนะว่า ต้องการร้อยลิตรต่อชั่วโมง เราก็ใช้ล่ำหัวแปดลิตรก็ได้นะหัวน้ำเงินนะครับหัวแปดลิตร ชั่วโมงหนึ่งมันได้แปดลิตรถ้าสิบหัวมันก็ได้แปดสิบลิตรจริงไหมครับอืม ประมาณนั้นนะครับใส่แม่งสัก ห้าหัวหกหัวใส่หกหัวแต่เปิดสองชั่วโมง นะครับเปิดเปิดน้ำสักสองชั่วโมงก็ได้นะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วก็ก็ได้ผลผลิตละได้น้ำที่ต้องการเลยนะครับ ข้อดีอย่างที่บอกแหละว่าใช้ปั๊มน้อยปั๊มตัวเล็กมากเลย ผมเคยใช้ submerse นะครับ submerse ก็ปั๊มจุ่มก็ได้อ่าเดโวอย่างเงี้ย หนึ่งตัว จุ่มน้ำสูบน้ำสองพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับแผงเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูนะ โซลาร์เซลล์แค่แผงเดียวนะสูบน้ำจากบ่อ บ่ออ่าสระนะครับสูบมาเก็บไว้บนถัง สองพัน ลิตรนะครับแล้วก็ใส่ลูกลอยไฟฟ้าไว้ แค่แค่ถังสูงแค่ประมาณเมตรกว่าๆสองเมตรนะครับ ใส่ลูกลอยไฟฟ้าไว้พอแดดมาน้ำก็จะสูบจาก submerse จากบ่อขึ้นไปเก็บบนถัง ถ้าน้ำเต็มลูกลอยก็ตัดนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อแปลว่าช่วงสิบโมงถึงบ่ายสามเนี่ย แดดมันแรง อ่ามันมีแดดน้ำมันก็จะสูบมาเรื่อยๆนะครับ สูบมาประมาณ ชั่วโมงละ สองพัน ลิตร อารมณ์ประมาณนั้นพันกว่าลิตรถึง สองพัน ลิตร แปลว่าถ้าน้ำเข้ามา สมมุติว่าน้ำเข้ามาที่ สองพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอาไปรดน้ำพวกหัวจ่ายน้ำอย่างเงี้ยได้ไม่ต่ำกว่า พันหัวเลยนะอืมหัวละสองลิตรนะครับพันหัวเลยนะครับ พันพันต้นนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับพันต้น ถ้าปลูกต้นไม้สี่คูณสี่นะ ถ้าปลูกต้นไม้สี่คูณสี่ ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณร้อยต้น ถ้าประมาณพันต้นก็สิบไร่ นะครับสิบไร่ ก็เป็นค่าโดยประมาณการนะครับที่ผมเคยทำมาสิบไร่เนี่ย ผมก็ปลูกประมาณนี้นะครับแปลงสิบไร่ผมเคยทำมาก็หลายแปลงอยู่นะครับหลายแปลงอยู่ ก็ใช้หัวจ่ายน้ำอยู่ แค่พันหัวเนี่ยก็ ก็ก็สบายละแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า โจทย์เนี่ย มันคือการใช้หัวหัวจ่ายน้ำประเภทเนี่ยมันมันเหมาะมากกับพวกไม้ป่าหรือไม้ที่ไม่ได้หวังผลผลิตมากมายนะครับ เป็นการปลูกแบบบ้านสวนแบบปลูกแบบ ปลูกให้มันโตให้มันรอดนะครับเมื่อถึงเมื่อมันเมื่อมันเติบใหญ่แล้วเดี๋ยวก็เทวดาเลี้ยงต่อเข้าหน้าฝนแล้วก็มันรอดแล้วก็เป็นป่าแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ระบบตรงเนี้ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยจะเหมาะกับเกษตรกรนะครับหัวหัวจ่ายน้ำแบบนี้นะแบบชดเชยแรงดันเนี่ย เหมาะกับเกษตรกรที่ปลูกแบบ ไม่ได้หวัง แบบเชิงพาณิชย์มากนะครับไม่ได้หวังเชิงพาณิชย์แบบ ไม่เหมือนทุเรียนน่ะทุเรียนมันต้องมินิสปริงเกอร์เป็นระบบเนี่ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบโคกหนองนานะครับ save save เงินลงทุนเกษตรกรซื้อผมขายวันนี้หัวละบาทนะหัวละบาท ถูกที่สุดในไทยแล้วกันนะถ้าเป็นชดเชยแรงดันนะชดเชยแรงดันนะ ผมว่า <laughs> ผมขายเล่นๆแล้วกันนะไม่มีที่ไหนเราขายนะครับหัวละบาทนะลองไปดูนะครับชดเชยแรงดันนะแบบชดเชยแรงดันแบบนี้นะครับส่วนมากก็จะห้าบาทสองบาทสามบาทนะครับ แม้ก็ในเว็บในไอ ในช้อปปิ้งออนไลน์ลองไปดูนะครับหัวชดเชยแรงดันหัวละบาทมีที่ไหนนะครับลองไปหาดู มันจะเหมาะกับไม้กระถางด้วยนะครับหัวแบบเนี้ย อ่านึกภาพรีสอร์ทนะครับรีสอร์ท อ่าคอนโดบ้านจัดสรรที่มีระเบียงอยู่ด้านหน้าแล้วปลูกไม้กระถาง นะครับเป็นแบบสักสิบกระถางยี่สิบกระถางอ่ะนะครับ เอาท่อ ท่ออย่างเงี้ยท่ออ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ท่อสี่ทับเจ็ดนะครับห้าทับเจ็ด นะครับประมาณนี้มันจะมีสองไซส์นะมันมีสี่ทับเจ็ดกับห้าทับเจ็ดส่วนมากผมชอบใช้สี่ทับเจ็ดเพราะมันจะเล็กหน่อยมันจะเสียบเข้าพอดีหัวมันนะครับ ก็ลากไปตามกระถางต่างๆตรงนี้ก็ ตรงปลายมันตรงเมนมันก็เอาไปเสียบเข้าก๊อกน้ำอัตโนมัติในบ้านธรรมดานะ เปิดก๊อก ตั้ง timer นะใช้ timer แบบนี้นะเนี่ย timer แบบเนี้ย มีทั้ง timer Wi-Fi timer ธรรมดานะ ถึงเวลามันก็รดน้ำเองในคอนโด ในโรงแรมที่จัดสวนหย่อมเล็กๆที่เป็นไม้กระถางวงเล็บว่าไม้กระถางนะครับ อืม พวก บ้านจัดสรรที่มีสวนข้างบ้านนะครับที่ผมเคยทำสวนข้างบ้าน ตั้งแต่แค่ สักประมาณ สิบตารางเมตรยี่สิบตารางเมตร ใช้ได้นะครับล่อไปถึงเป็นสิบไร่ก็ใช้ได้นะอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันมันไม่ได้จำกัดแต่แค่ว่าลักษณะการเดินท่อเมนท่อเมนย่อยมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าถ้าเป็นในบ้านธรรมดาเนี่ย การเดินท่อเมนก็จะใช้แค่สิบ สิบหกมิลนะครับท่อ แอล ดี พี อี ใส่ตัวก๊อกได้เลยนะครับผมมีครบหมดนะ เนี่ยมันจะมีก๊อกแบบนี้นะครับ ก็เอาไปขันเข้าเกลียวสี่หุนนะฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อ แอล ดี พี อี นะครับเป็นท่ออ่อนท่อ ท่อ แอล ดี พี อี นะครับสิบหกมิลเสียบเข้าไปแล้วเราก็ไปเอาไอ้ต่อตรงนะครับ ต่อตรงมาเสียบเข้า ท่อได้เลยเดี๋ยวเรามาทำให้ดูอันหนึ่งนะครับ สมมติว่า อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับอุปกรณ์ที่เรามีหนึ่งตัวเจาะท่อ ตัวเจาะท่อเนี่ยมันจะมีปลายแหลมๆอยู่สองด้านอันนี้ อ่าสองมิลนี่สามมิลนะครับสามมิลสี่มิลนะครับอ่า จำไม่ได้นะอันนี้จะเป็นสามมิลอันนี้สี่มิลนะครับ แล้วเราก็สมมุติว่าอันนี้เป็น เป็นท่อ แอล ดี พี อี แล้วกันนะเป็นท่อ แอล ดี พี อี ก็เจาะเข้าไปเลยนะเนี่ยเจาะเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยปึ๊บอย่างนี้เลยจบแล้วนะครับ เสียบแค่นี้แหละ เสียบละเป็นรูแล้วนะเป็นรูท่อ แอล ดี พี อี มันบางนะครับมันมันบางมาก แล้วเราก็จะใช้ตัวต่อตรง แอล ดี พี อี ผมไปไว้ไหนวะ นะ ต่อตรง แอล ดี พี อี ที่ว่าเอาขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นถุงอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมว่าผมแกะไปแล้วนะถุงหนึ่งผมแกะเล่น หาไม่เห็น อ๋ออยู่ในลิ้นชัก เนี่ยผมฉีกไปแล้วไม่อยากฉีกใหม่นะครับ ถุงหนึ่งก็ร้อยตัว ตัวหนึ่งก็ไม่กี่สตางค์หรอกนะครับ สักสี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละมั้งถุงหนึ่ง ร้อยตัวนะครับ พอเราได้ตัวนี้มานะครับเนี่ยต่อตรง ต่อตรงมันจะตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับต่อตรงมันจะตัวเล็กๆอย่างนี้ ตรงปลายเนี่ยมันจะมีที่เสียบนะครับปลายที่มีที่เสียบ ก็ใส่เนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปเลยสมมุติว่านี่เป็นท่อนะสมมุติว่าผนังฝาเนี่ยเป็นท่อ เนี่ยใส่อย่างนี้เลยครับ จึ๊กอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็น หัวออกมาแล้วนะครับเป็นเป็น เป็นต่อตรงต่อตรงสายไมโคร แล้วเราก็ตัดสายไมโครมาสักนิดนึง ตัดเอาจากตัวนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจไปทางอื่น ตัดเลยนะครับ นี่ได้สายไมโครมาละ สมมติว่ามันเป็นสายเปล่าๆอย่างนี้สายเปล่าๆนะครับ เราก็มาเสียบได้เลย เสียบจึ๊กเลย นี่ได้แล้วนะครับจบแล้ว แปลว่าพี่ๆเวลาจะไปซื้อเนี่ยจะต้องซื้อหัวน้ำหยด ชดเชยแรงดันหัวละหนึ่งบาท <laughs> แต่จริงๆไปซื้อที่อื่นห้าบาทนะถึงสามถึงห้าบาทอย่าไปอย่าไปฟังคลิปผมเดี๋ยวไปซื้อที่อื่นเขาบอกว่าหัวละบาทไม่ใช่นะ อืมเดี๋ยวเขาจะด่าผม มันมันหัวประมาณสามบาทกว่า แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนี่สีดำ สีน้ำเงินใส่ตัวนึงอ่ะ สีน้ำเงิน ไอ้คิงมาช่วยจับตรงนี้เลยเลย นี่ใส่สีน้ำเงินไปอันนึง
นะครับ
คือกำลังเทสหัวดำหัว หัวน้ำเงินเอาหัวเอาหัวเหลืองดีกว่า
อืม
ผมชอบสองลิตรกับสี่ลิตรสองลิตรกับแปดลิตรอ่ะเนี่ย สมมุติว่าเมื่อกี้ลองทำให้ดูไงว่ามันหยดยังไง เนี่ย เห็นไหมมันหยด ไอเห็นสองลิตรกับแปดลิตรไหมเทียบกันนะครับไม่รู้กล้องชัดไหม แม่งสองลิตรมันหยดช้ากว่าเนาะ
ซูมดู ซูมเอา
ซูมได้ไหม
ซูมได้ซูมได้
อันนี้อันนี้คือ กำลังจะบอก เอฟ ซี นะครับว่า บอกเพื่อนๆว่า เห็นไหมว่า กราวิตี้แค่นี้เองนะ
อืม
กราวิตี้คือแม่งแรงโน้มถ่วงแค่แค่ไม่ถึงเมตรน่ะมันก็ยังหยดนะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นี่ มันต้องใช้แรงดันที่สิบห้าบาร์นะครับเอ้ยหนึ่ง สิบห้าเมตรนะหรือ หนึ่งจุดห้า บาร์ในการที่จะทำให้หัวมัน ทำให้หัวมัน
จ่ายน้ำอะ
จ่ายน้ำออกไปได้แต่น้ำหยดเนี่ยผมตั้งถังไว้เฉยๆอ่ะ
ครับ
สูงจากพื้นสักเมตรนึง เพราะว่าถังส่วนมากมันก็สองเมตรแล้วถัง สองพัน ลิตรน่ะมันก็สูงประมาณสองเมตรกว่าแล้วนะเวลาน้ำเต็มถังมันก็มีความสูงโดยธรรมชาติของมันนะถัง สองพัน ลิตรนะ
ครับ
ที่ประมาณสองเมตรละนะครับแต่ว่าดูดิมันหยดน่ารักดีเนาะ คือถ้าใครไม่ได้ปลูกต้นไม้เนี่ยฟังไม่เข้าใจนะ กำลังจะบอกว่า น้ำหยดแค่นี้น่ะ พอหยดทั้งวันน่ะ แม่งแฉะเลยนะ
อืม
ไม่ไม่หยดทั้งวันหรอกเอาแค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะในกรณีที่เป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวเนี่ย เวลาหยดหนึ่งหยดเนี่ยมันจะแผ่เป็นวงรัศมีออกไปเกือบห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ดินเหนียวเนี่ยห้าสิบเซนเลยนะ โอเคขอบคุณมากเอานั่งนี่ก่อนก็ได้
โอเค
ถ้าเป็นดินร่วนเนี่ย หยดลงไปนะน้ำหยดลงไปประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ สามสิบเซน ถ้าเป็นดินทรายเนี่ย หัวน้ำหยดประเภทเนี้ยหยดลงบนดินทรายเนี่ย รัศมีมันน่ะจะแผ่ออกไปประมาณสิบเซนติเมตรถึงยี่สิบเซน
ครับ
อืมดังนั้นเนี่ย การเลือกใช้นะครับ อันนี้พูดไปถึงเทปน้ำหยดแล้วกัน ที่เขาไปปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอะไรอ่ะ ถ้าเป็นดินทรายก็คือใช้หัวระยะสิบเซนถึงยี่สิบเซนติเมตรดินร่วนใช้ยี่สิบถึงสามไอ้สามสิบถึงสี่สิบเซน
ครับ
ดินเหนียวใช้ห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตรไปเลือกไปเลือกซื้อเทปน้ำหยดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราวันนี้เราพูดถึงแค่หัวน้ำหยดเนี่ยผมแค่บอกว่า บางคนบอกว่าที่ซื้อหัวจ่ายน้ำนะต้องการรัศมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรงพุ่ม
อืม
ก็ ก็ง่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ใช้หลายๆหัว ก็เอาเป็นท่อท่อแบบท่อ แอล ดีพี
พี อีอ่า
อี แอล
แอล ดีพี
ดีพี
อี
อี สิบหก มิลนะครับ
ครับ
ทำเป็นวงกลมรอบรัศมีโคนต้นเลย
อืมแล้วก็เจาะเอาใส่
แล้วก็เจาะใส่กี่หัวก็ใส่ไประยะที่อยู่ที่ดินไง
ครับ
ถ้าบอกว่าดินบ้านเราเป็นดินของพี่เป็นดินร่วนใช่ไหม
อืม
ทุกระยะสามสิบเซนก็เจาะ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 สามสิบเซนแล้วก็ตีวงโค้งแค่นั้นเอง แล้วน้ำมันจะหยดรอบต้นไม้เลยนะ อันนี้กรณีที่ผมเห็นใครว่าปลูก ปลูกไม้ผลน่ะ แล้วต้องการผลผลิตอ่ะ อืมเขาเขาก็ให้เราออกแบบให้ไงว่าอยากได้น้ำประมาณเท่านี้เท่านี้ทำได้ไหมมันทำได้หมดแหละ
ครับ
นะครับอืม แต่หัวใจน้ำเราบาทเดียวไงตอนนี้ มีแค่ ถึงห้าพันเลยวะน่าจะซักสี่พันหัวนะวันนี้ <laughs> ขายเล่นๆนะอย่าไปตลกอย่าไปซีเรียส
อ๋อโอเค
อย่าอย่าไปซีเรียสนะถ้าถ้ามันใช้ไม่ดีก็ขว้างทิ้งนะขว้างทิ้งถ้ามันตันก็ขว้างทิ้งบาทเดียวเองนะบาทเดียว แล้วเป็นชดเชยแรงดันด้วยนะ อ่า ก็นะครับ มันจะจะเหมาะมากนะเอาเป็นว่าพี่ๆที่ชมคลิปมาจนสุดทางนะ ใครที่กำลังเริ่มทำเกษตรแล้วกันนะครับ ใช้หัวแบบชดเชยแรงดันแล้วกันแล้วก็ทักผมเข้ามาแล้วกันว่าจะ ใช้กี่หัวใช้แบบไหนท่อเมนเท่าไหร่เมนย่อยเท่าไหร่เราคำนวณ head loss ในท่อได้นะครับเราคำนวณ gravity อ่าคำนวณ static head ได้นะครับว่าพื้น slope ลาดเอียงไหมความสูงไหมจะสามารถบอกได้ผมกำลังจะบอกว่าผมสามารถบอกได้ว่า จะต้องใช้ปั๊มแบบไหนท่อขนาดเท่าไหร่ อ่าแล้วต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยจะใช้กี่หัว หัวละกี่ลิตรนะครับรัศมีตีรอบวงใต้โคนต้นให้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทรงพุ่มอ่ะ ต้องต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ทักมาคุยกันได้นะครับ แต่ก็มีแค่นี้นะถ้าคนดูคลิปแล้วมันถ้ามันหมดนะถ้าเห็นตอนคลิปตอนหมดก็อย่าว่าผมแล้วกันนะมันมีมันมีแค่นี่แหละสามสี่พันหัวมั้งผม ผมเก็บไว้เพราะปกติเรา ไม่มีรายได้ไม่มีกำไรจากหัวจ่ายน้ำหรอกผมบอกตรงๆผมขายไอ้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นปั๊มไหม <laughs> ไอ้ระบบปั๊ม เนี่ยเจ็ดสิบห้าแรงนะตัวเนี้ยแล้วก็มีพวกสามแรงม้าสองแรงม้าผมทำพวกระบบน้ำ ขนาดใหญ่สวนทุเรียนนะครับแบบ เป็นพันไร่อ่ะสองสองร้อยไร่สามร้อยไร่ห้าสิบไร่ จนแต่ก่อนนะผมทำหัวน้ำหยดมาก่อนนะครับ พวกสวนหย่อมเล็กๆแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้พูดแต่ว่า เอฟ ซี ที่ติดตามตั้งแต่นานบอกว่าไปเอาหัวน้ำหยดมาขายสิ <laughs> เราก็เลยทำตามนะว่าเดี๋ยวต่อไป เขาเรียกผมเอกเอกน้ำหยดนะเขาว่าอย่างนี้นะผมว่าฉายาผมเอกน้ำหยดเพราะเราทำแปลงน้ำหยดมาเยอะไม่ว่าจะเป็นสวนไผ่สวนนู่นสวนเนี่ยผมใช้น้ำหยดหมดเพราะผมเป็นเกษตรกรวันหยุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยว่าหัวน้ำหยดประเภทนี้ดีมาก อย่าไปใช้แบบที่ปรับได้นะ อันนี้บอกด้วยความหวังดีอย่าไปใช้หัวน้ำหยดแบบ แบบปรับได้ แบบที่กระจายไกลๆอันนั้นเป็นมินิสปริงเกอร์นะไอ้ที่มันเป็นขาปักเหมือนกันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาก่อน ไอ้อย่างเงี้ย มันมันไม่ใช่น้ำหยดนะอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำหยด ไอ้อย่างเงี้ยผมมองว่าแม่งเป็นแบบ หัวเจ็ตแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีใบพัด นะครับแล้วมันก็ฉีดออกไปกระจายนะครับ หัวประเภทนี้ก็ต้องการแรงดันในการที่จะให้มันกระจายนะครับแต่ว่า ปัญหาคือมันปรับได้นี่แหละไอการที่มันปรับได้นะ มันทำให้ แปลงที่มีขนาดใหญ่ปรับลำบากนะครับโอเคถ้าถ้าเป็นแค่ห้าต้นสิบต้นน่ะปรับใช้ใช้แบบนี้ได้นะแต่ถ้าผมพูดกรณีที่แปลงพี่เนี่ยเป็น หลายร้อยต้นเป็นพันต้นน่ะต้องใช้แบบชดเชยแรงดันแบบที่ผมแนะนำเท่านั้นนะใช้แบบนี้เท่านั้นนะ ชดเชยแรงดันที่มีแผ่นยางนะ เพราะว่ามันจะดีในเรื่องของ แต่ละหัวนี่ออกเท่าๆกันมันจะดีในเรื่องของอ่าพื้นที่ที่ต่างระดับกันนะครับเช่นโคกหนองนาเนี่ยมีที่สูงที่ต่ำที่กลางๆอย่างเงี้ย หัวแต่ละหัวมันจะเฉลี่ยที่เท่ากันนะครับ อ่าบวกลบไม่เท่าไหร่นะครับบางบางทีมันอาจจะไม่เท่ากันแหละแต่มันก็มันดีกว่าแบบปรับได้แล้วกันนะครับไอแบบปรับได้เนี่ยถ้าข้างบนเนี่ย บางทีปรับปุ๊บให้มันออกน้อยไอ้ข้างล่างแม่งออกอย่างแรงเลยพอมาปรับข้างล่างข้างบนออกแรงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยปรับไปปรับมาน้ำไม่ออก ปัญหาอย่างเยอะเลยตอนนั้นที่ผมทำเนี่ย ผมใช้ไปแค่สองสามร้อยหัวนะผมเดินปรับจนเมื่อยนะผมโยนทิ้งเลยนะครับโยนทิ้งเลย แต่ในกรณีนี้ หัวน้ำหยดเนี่ย เหมาะมากๆกับกาวิตี้เหมาะมากๆกับ สูบขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยไหลเหมาะมากๆกับ คนที่ทุนไม่เยอะนะครับหัวละบาทต่อท่อก็ ใช้ท่อเมนสองนิ้ว พี วี ซี คลาสห้าเดินเข้าไปในร่องกลางแม่งเลยสิบไร่นะเดินผ่ากลางไปเลย แล้วก็ต่อสิบหกมิลออกซ้ายขวาเป็นก้างปลานะครับ อ่าหรือจะต่อแบบหวีก็ได้เดินไปด้านข้างแปลงแล้วก็ต่อท่อเข้า แต่ถ้าจะต่อแบบไหนก็ลองทักเข้ามาดูนะครับแล้วที่นี่เราก็มีศูนย์เรียนรู้นะ ถ้าใครเอาตอนจะจบแล้วกันเดี๋ยววันวันหน้าเดี๋ยวมาคุยต่อ เพราะเริ่มค่ำละ อ่า เรามีศูนย์เรียนรู้เรื่องการติดตั้งปั๊มสูบจ่ายน้ำเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องระบบปั๊มนะครับก็ทักกันเข้ามาพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมพาดูนิดนึงก่อนจบนะ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นปั๊ม มีแบบตัวอย่างอยู่ มาดูนิดนึง นี่นะผมก็นั่งเล่นอยู่ด้านหน้านะไม่มีอะไรเลยนะดูฉากผมเด็ จริงๆจริงๆปั๊มเนี่ยอันเนี้ยเป็นระบบพวก พวกอ่า ทุเรียนสวนทุเรียนแล้วกันนะครับสูบน้ำทอยขึ้นเขาอะไรเงี้ยแล้วเซตพวกเนี้ยก็จะเป็นเซตโซลาร์เซลล์นะครับเป็นเซตโซลาร์เซลล์ที่ผมทำเอาไว้ซึ่งมันมีหลายเซตมากนะครับ อ่ามีมี อันนี้ใช้โซลาร์เซลล์ล้วนๆนะแล้วก็เป็นปั๊มมิตซูซูเปอร์ปั๊มนะครับ สามารถต่อใช้ได้เลยตั้งแต่หกแผงถึงแปดแผงนะครับแล้วก็ มีสอนเชื่อมท่อนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นแล้วนะถ้าใครมาเรียนนะมาอบรมกันก็มาเจอกันที่นี่นะนี่ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับนี่มีหัวกะโหลกโชว์ด้วยอยู่ข้างบนนะ นะครับส่วนศูนย์เรียนรู้เราอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค คลิปมันจะยาวเกินไปนะเขาบอกว่ามันจะเกินครึ่งชั่วโมง <laughs> มันมันนานเกินเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ สวัสดีครับใครสนใจหัวน้ำหยดหัวละหนึ่งบาททักกันเข้ามาโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ